I new survival, I and I, Richz9. In game last day on earth survival. Let come to see me now.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะ คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับ จริงๆแล้วก็ผมได้เล่นอยู่นะ มือใหม่เนี่ย เห็นผมเล่นแค่ ID หลักใช่ไหมล่ะ ID หลักนี่ก็คือเลเวล2นะครับ แต่ว่า ID รองเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เลเวล1นะ ซึ่งผมลืมไปแล้วด้วยนะว่าเลเวล1เนี่ยมันทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปนี้นะ โอเค ก็ ของเลเวล1ของเลเวล1เนี่ยมันก็คือเราต้องเก็บของให้ได้ เดี๋ยวนะ อันนี้เลเวล2นะครับลังอุปกรณ์ไฟฟ้า นี่ที่เก็บขยะครับ ได้เกียร์กระปุกด้วยใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ซุ้มรางวัลนะครับ โต๊ะงานแฟร์ครับของเช่นเคยนะ ต้องรีบทำคลิปก่อนทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว <laughs> งานแฟร์จะหมดแล้วนะ น่าจะหมดวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละนะครับสำหรับงานแฟร์ อันนี้เราก็อัดไว้พักใหญ่เหมือนกันนะครับ แค่อาจจะมาดูว่า เลเวล1เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ ก็นี่มีซอมบี้อยู่ทุกจุดเลยนะ ใช่แล้วเพราะว่าเลเวล2เนี่ยเราเคลียร์ซอมบี้ไปหมดแล้วไง เพราะว่า เลเวล1เนี่ยเขาให้กำจัดซอมบี้ในงานแฟร์นะครับ ก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้ตามหาเครื่องมือนะ เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้ก็คือนี่แหละเครื่อง <laughs> พวกครีมพวกเลื่อยพวกสเปรย์พ่นอะไรพวกนี้นะครับ นี่จัดการมันเลย ไม่ได้เอาขวานมา ของที่ใช้เติมรู้สึกว่าจะใช้ไม้โอ๊กไม้โอ๊กใช่ไหมครับ แล้วก็มีไม้สนแปรรูปด้วย น้องแมวไม่เล่นกับเราเลย ได้ของบานเลยนะ รู้สึกว่าเลเวล1เนี่ยจะใช้แต้ม ในการอัพเลเวลเนี่ยประมาณ 5,000 นะครับ ซึ่งน้อยกว่าเลเวล2แล้วก็เลเวล3เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรา เป็นมือใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็มา งานแฟร์ครั้งแรกเนี่ยโอกาสที่จะได้ที่เก็บของอะผมว่าง่ายกว่าเลเวล1เลเวล2แล้วก็เลเวล3เยอะเลยนะ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะถึงวันสุดท้ายก็เก็บแต้มกันให้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ผมยังคราฟอะไรไม่ได้ไง เพราะว่า คลิปนี้ก็คือเป็นวันแรกที่ผมเข้ามาเล่นนะ แต่ปัจจุบันน่าจะไปไกลแล้วนะ หมายถึงว่าเลเวลในแต้มนะ แล้วก็ความแตกต่างครับของกระทิงระหว่าง เลเวล1กับเลเวล2นะ ก็คือถ้าเป็นเลเวล1เนี่ยหรือระดับที่1เนี่ย กระทิงนะครับ จะเรียกพวกได้นะเลเวล1แต่ว่าถ้าเป็นเลเวล2นะ กระทิงจะเรียกพวกไม่ได้นะ แล้วก็ เลเวล1เนี่ย จะมีกองฟางนะครับซึ่งทำให้เราเดิน map ยากมากนะ เดินในรั้ว แต่เลเวล2มันจะมีถังน้ำมันนะครับ ใช้ผ้าใช้หนังที่ฟอกแล้วนะครับตะปูเหล็ก แล้วก็โอ้โหอลูมิเนียมด้วย แต่มันยากจริงแหละยากตรงหาของมาเติมนี่แหละ ไม่ได้ยากตรงสู้กับซอมบี้หรือทำ quest นะครับ จัดการก่อน นี่20แต้ม เก็บของก่อนครับ ตัวกัดเร็วจัดการนี่เรียบร้อย ลงไปนอนกับพื้นเลย อ๋อแล้วก็ไอ้รั้วตรงนี้นะครับถ้าเป็นเลเวล2ก็คือให้จับไก่ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องนะทุกคน นี่ตรงนี้มีซอมบี้ซ่อนด้วย ตรงนี้ต้องจัดการซอมบี้ในรั้วให้หมดนะครับ พูดง่ายๆนะก็คือเลเวล1อ่ะเป็นการเคลียร์ซอมบี้ที่อยู่ในงานแฟร์ให้หมดนั่นเองนะครับ เหมือนเป็นภารกิจกำจัดซอมบี้ในงานแฟร์เพื่อเตรียมตัวในการ เรียกเชฟมาที่นี่เนาะตั้ง เวทีอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนเลเวล3เรายังไม่ถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง เอาไปเลยของ ตุ่มตอนนี้เลเวล2แล้วเนาะ ตะปูตะปูใส่ได้ไม่ใส่ละเว้ย <laughs> มีบ่นตัวเองด้วย บ่นตัวเองในอดีต เก็บของก่อนนะช่วงนี้ต้องฟาร์มเลเวลเพิ่มครับ นี่เห็นไหม มาจัดการซอมบี้ในนี้ปุ่มรั้วปิดครับซอมบี้จะวิ่งมาหาเรา มันจะมีซอมบี้ตัวพ่นพิษนี่ไงแล้วก็มันจะมีซอมบี้เจ้าอ้วนฉุหนึ่งตัวนะ อ้าวกางเกงไปแล้วครับ แบบนี้ก็รู้สิว่าเราใส่กางเกงในสีม่วง เฮ้ย นี่ก่อน เฮ้ยโอ้โห ว่าจะไม่โดนแล้วนะ level up ครับ เช่นเคยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ทักษะอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่โอเค เราก็กด refresh นะครับ ดูโฆษณาเอา ไม่โอเคอะกดใหม่ ตึม เอาไปเถอะ <laughs> ไม่ใช่อะไรใช้ทำคลิป ต่อไป เอานี้แล้วกันนะ เผื่อไปป่าหิมะครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เปิดหอกระจายสัญญาณเลย ของมันหายากเนาะเกมนี้ ช่วงแรกๆเนี่ย ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เมื่อไหร่นะบอกเลยว่า ลุยเต็มที่ครับ อ๋อมีน้องคนนึงถามมาว่า พี่ผมเลเวล100กว่าแล้วว่าผมยังไม่ได้มอเตอร์ไซค์เลยทำยังไงดี ผมมีคำถามถามกลับครับว่าตอนนี้น้องขาดอะไรอยู่ หมายถึงว่าขาดล้อมอเตอร์ไซค์ขาดแท้งน้ำมัน หรือขาดแฮนด์อะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีที่จะทำให้น้องมีมอเตอร์ไซค์ก็คือ ไป ที่บังเกอร์อัลฟานะครับ เก็บตั๋วแดงแล้วก็เอาตั๋วแดงไปแลกกล่องนะ กับอีกที่หนึ่งก็คือฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับ ก็ ไปเปิดโรงนานะ มันจะมีโครงรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปเก็บครับ มันต้องได้สักที่เชื่อผม ตอนนี้ผมหาล้อรถมอเตอร์ไซค์อยู่เหมือนกันนะ คือถ้าเราขยันนะป่านนี้ผมได้ไปแล้วนะ แต่ ID นี้นานๆจะเล่นทีไง แล้วพอดีว่ามันมีอีเวนต์พอดีผมก็เลยกลับมาเล่นตรงนี้หน่อยนะครับ เพื่อที่จะทำให้กับ คลิปให้กับมือใหม่หลายๆคนได้ดูนะว่างานแฟร์มันไม่ได้ยากเลย แต่ว่าต้องเข้ามาหลาย10 วันนะ แต่มันก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เรา level up ได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบริหารปากแป๊บนะ ลิ้นพัน ฮัลโหล test 1 2 3 โอเค ต้องบริหารปากทุกคน <laughs> จะได้ เหมือนการวอร์มเสียงครับ เวลาที่นักร้องเขาวอร์มเสียงกันนะปากมันต้องเปิดสุดอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาพูดมันจะได้แบบชัดถ้อยชัดคำไม่ลิ้นพันอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนตอนเรียนม.ปลายมันเขาสอนอยู่ <laughs> จำไม่ค่อยได้ นี่เห็นไหมกระทิงตัวนี้มันไม่มีระเบิดนะทุกคนเห็นป่ะมันไม่มีถังน้ำมันนะครับ ต้องใช้ปืนยิงอย่างเดียวเลยอะ แล้วผมสารภาพตามตรงว่าครั้งแรกที่ผมมานะตอนที่มาเล่นใหม่ๆอะ ตายเพราะกระทิงนี่แหละทุกคนเพราะว่าเราวิ่งแล้วก็เอาดาบไปโจมตีมันไงพอฟันปุ๊บโดนกระทิงขวิดปั๊บตายเลยนะครับ สุดท้ายก็คือต้องพกปืนมานะ แต่อันนี้น่าจะเตือนไม่ทันแล้วเนาะ มันจะวันสุดท้ายแล้วอะผมว่าหลายคนน่าจะ เล่นไปได้ไกลกว่านี้เยอะแล้วอะนะ นี่ยิงซะเลย แล้วพอเลือดลดไปนิดนึงมันก็จะเรียกพวกมานะครับ เขาเรียกว่าชาวสวนเน่าเฟะที่มันมุดเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้ในกองฟางนะ ส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันอยู่ที่หลังกองฟางไม่ใช่เหรออันนี้มันมุดเข้าไปในกองฟางนะครับ ร้ายกาจร้ายกาจไม่คันหรือไงก็ไม่รู้เอามา จัดการเสร็จเรียบร้อยครับกระทิงได้ของมาประมาณนี้เลยนะ ได้ทองแดงครับ สะสมไว้ แล้วเราก็สู้กันต่อไปนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรเลย ID ลองผมเนี่ย <laughs> ออกไปฟาร์มของไปหาอาวุธมาเพื่อที่จะทำคลิปนั่นแหละนะ เก็บของต่อ หมดหรือยังอะเราเคลียร์หมดหรือยัง ก็เหลือแต่ว่าเรากลับบ้านแล้วก็เอาของมาเติมใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันหมดแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราจัดการซอมบี้ในรั้วหมดแล้วนะจัดการกระทิงแล้วเรียบร้อยนะครับ โซนนู้นก็ไม่มีอะไร หมดแล้ว quest น้อยไหม ไม่เหมือนกับ ID หลักนะครับ งานแฟร์ระดับที่2มันก็จะมี quest ให้ทำเยอะ ส่วนระดับที่3ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ แคปเก็บไว้ก่อนนะว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ในระยะเวลา10วันที่เหลือนะ วงเล็บ2วันครับเพราะว่าเราทำคลิปมานานแล้วอันนี้ ตรงนี้อ๋อตรงนี้มีอันนึงทุกคน ตัวใหญ่ครับ วิธีสู้ตัวนี้ก็คือวิ่งวิ่ง วิ่งเท่านั้น วิ่งมาดักรอที่ปากทางครับไม่งั้นเดี๋ยวตอนเลือดมัน ลดอ่ะ มันจะเรียกพวกมานะแล้วพวกมันจะออกมาจากตรงนั้นน่ะ เราจะไม่มีเวลาตีมันนะครับนี่ต้องมาสู้แถวๆนี้ นี่ตรงนี้ครับ จัดการมันนี่เดี๋ยวพอเลือดมันลดลงนิดนึงมันจะเรียกพวกครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวดูนะ เฮ้ยไม่เรียกเหรอ เอ้า ออกมาแล้วนี่ไง <laughs> เห็นไหมถ้าเราไปรอตรงนั้นน่ะ เราจะโดนสหบาทาจากซอมบี้นะครับแล้วเราจะตายไวมากเพราะว่า damage จากซอมบี้หลายตัวรวมกันมันก็เยอะนะ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวหลบตรงนี้ก่อนใช้ bug ประตูได้ไหมวะ ใช้ bug มุมก็ได้มุมห้องน้ำเนี่ย มันโดนไหมเนี่ย หรือมันกันได้แค่ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวจริงเอ้ยสองตัว นี่มา ใช้บักประตูซะเลย เรียบร้อยครับ เห็นมีคนถามว่าพี่ลงทุนเล่นใหม่แต่แรกเลยเหรออ้าวก็เล่นเหมือนกันไงเผื่อแบบมือใหม่อยากให้เล่นนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยเราเล่นมาไกลแล้วไงเราก็จำไม่ได้ว่ามันต้องใช้งานอะไรบ้างนะ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอเล่นไปสักพักมีคนขอให้เล่นใหม่อีกนะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> คงต้องส่ง playlist มือใหม่ให้กับพวกเขาได้รับชมกันนะครับ รับของก่อนอยู่ไหนอะของอะตรงนี้ นี่ครับ เอาอะไรออกดีอะ ของที่เราไม่ค่อยได้ใช้ตอนนี้ก็ นี่ละกัน มันไม่มี quest นี่ ไม่มี quest ให้เราเอาของมาเติมบาร์น้ำนะครับ ไป มีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีเราก็ เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาของมาเติมทุกคน เพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกเราลืมไงว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ จากเลเวล3แล้ว หมด <laughs> เอ๊ะ ในกระเป๋าวิเศษเรามีหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ไปนอกบ้านแป๊บหนึ่งครับ กลับบ้านแป๊บหนึ่ง โอเค มาเรียบร้อย ของมาพร้อม พร้อมก็คือมีเท่านี้แหละที่บ้าน กว่าจะคราฟของได้แต่ละอย่างนะ มันก็ทรหดอยู่เหมือนกัน เลเวล3นะ มันจะเลเวล4แล้วว่าวันเดียวอ่ะ เห็นไหม มันเลเวล1มันขึ้นง่ายครับ ระดับที่1อ่ะ ระดับที่2มันก็ขึ้นค่อนข้างขึ้นยาก ยิ่งระดับที่3ยิ่งยากขึ้นเลย แลกของกับเจอลา ไอ้ไม่ ในเจล อ่ะ ได้ของมาเติม นั่นแหละ ก็เติมสิครับ รออะไร นะ อีกนิดเดียวจะเลเวล4แล้ว เติมไป ตะโป ตะโป ใส่ป้าย นิดเดียว <laughs> นิดเดียวเองอ่ะ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวนะ ในกระเป๋าวิเศษทุกคน มีเวลาอีก10วันนี้นะ เป็นไหม พบได้ในสถานที่แห่งนี้เท่านั้น เดี๋ยวเอาของแป๊บหนึ่ง เอาไอ้นี่ไปคราฟครับ ในตรงนี้ จะคราฟกับอะไรอ่ะ ไม่ได้เอาอาวุธมาเลย <laughs> โอ้ย ดูในกระเป๋าวิเศษที่มีอาวุธพกไปไหมอ่ะ เอามาคราฟ หรือจะเอาปืนดีนะ ปืนก๊อกไหม ลูกซอง ผมกดลูกซองมาทำไมเนี่ย ปืนอื่นดิ ปืนก๊อกก็ได้ มีไปป่ะ ไปก็น่าสนใจ M16 ก็ได้ คราฟไว้ก่อนครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเราจะไปหารถมอเตอร์ไซค์กันนะ เร็วๆนี้ มันต้องได้ทุกคน นี่เห็นไหมไปลายิงก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ สายลุงฟุ้งฟิ้ง นะ มาให้เราใช้ด้วยครับ แต่เราเก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้ลุยซอมบี้ แล้วก็เก็บของตรงนี้หน่อย ของที่เราทิ้งไว้นะ เพราะว่าตอนเรากลับบ้านนะ เราเอาของกลับบ้านไปไม่หมดไง ปลาเร็วๆ มีอันไหนอีกข้างในนี้ 2จุดนะครับ ไม้กอล์ฟที่พังแล้ว มีของอะไรที่เราไม่ได้เก็บอีกไหม เก็บเพื่อเอาเลเวลแล้วตอนนี้ใกล้จะ100แล้วนะครับ ใกล้จะไปเล่นในแอ่งได้แล้ว ก็เดี๋ยวถ้าสมมติ ผมเล่นในแอ่งได้เมื่อไหร่นะใน ID นี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะ ในส่วนของแอ่งนะครับ เผื่อใครสนใจนะ ในเรื่องของแอ่ง หรือของแคนนะ โอเค ไปก่อน ขาดอะไรบ้างประมาณนี้ ต้องกลับไปทำที่บ้านเนาะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่ ในตอนเย็นนะ อันนี้ก็เป็นคลิปมือใหม่นะครับ เป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะ ส่วนตอนเย็นจะทำอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เมื่อกี้มองหามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์อยู่ไหนอ๋อ ไอดีนี้ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์เฮ้ยกดผิดทุกคนโทษทีกดอันนี้ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายครับ
โทษเกมทำไม เกมมันไม่ได้ผิดทำไมเวลามีคนทำผิดชอบไปโทษเกมกันโทษเกมทำไมมันก็อยู่ที่เดิมของมัน ทำไมมีแต่คนโทษเกม